ครับ
นะครับพวกนี้ต้องสัมภาษณ์หรือก็คุยกับท่านแบบนี้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์แล้ว
ครับ
ผู้ปฏิบัติก็คือเจ้าหน้าที่
แล้วก็ผู้
ของ
ที่อยู่ในที่อยู่
ปฏิบัติที่ชุด
ที่
ในศูนย์
ปฏิบัติการอ่า
ค่ะกี่คนอย่างเงี้ยครับท่าน
แล้วก็
ประมาณสิบท่านสมมุตินะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าครับก็เป็นผู้เข้าร่วมครับ
ครับ
กำนันผู้ใหญ่อย่างนี้ครับประธานชุมชน
อ่า ครับ
อย่างนี้ครับแล้วก็
อ่าพวกสาธารณสุขพอรพสตตอะไรเงี้ย
เอ่อเด็ก อ่าสาธารณสุข ใช่ครับใช่ครับท่าน
ครับ
เสร็จแล้วก็เป็นเครือข่ายเครือข่ายคือว่าหมายถึงว่าใครล่ะผู้ประกอบการ
หัวหน้าคุ้ม
อ่า
ใช่ครับพวกนี้ครับ
อ่าหัวหน้าคุ้มตามหมู่บ้าน
เครือข่ายครับราชภัฏไอ้กศน
อ่าราชภัฏวิ่งพวกเราเนี่ยอ่าฮะ
อ่า
สาธารณสุข
เออ
ใช่
อย่างนี้ครับ
เออ
พวกนี้
อ่าใช่
ทุกส่วน
เราก็แจ้ง
ครับ
ทุกส่วน
เฉยๆว่า
บูรณาการทุกภาคส่วน
เรา คนที่มาเกี่ยวนี่มีใครบ้างเราก็ชี้ให้เขาเห็นเลยครับ
อ๋อ
ว่ามีใครบ้างเราจะรู้เห็น
ครับ
เสร็จแล้วแล้ววิธีการศึกษาของเราทำอะไรบ้างเราจะทำเป็นแบบประเมินง่ายๆความพึงพอใจก็ได้ครับง่ายๆว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ
ให้น้องๆที่ไปปฏิบัติการโอ้โหนี่ดีมาก
ครับ
อย่างเงี้ยครับอ่าอ่าในการในการตั้งศูนย์เนี่ยระดับความพึงพอใจเนี่ยน้อยปานกลางอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ครับ
อ่ามากมากที่สุดก็ติ๊ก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 มาเนี่ยครับอันนี้เป็นแบบสำรวจ
อ่า ครับ
เสร็จแล้วก็เราก็วิธีการแก้ไขปัญหาครับและผลการดำเนินงาน แล้วก็เวทีประชาคมอย่างเงี้ยครับวิธีการแก้ไขปัญหาก็อย่างที่ท่านเล่าให้เมื่อกี้
ครับ ครับ
เอาไปบวชบ้างอะไรพวกนี้ครับคือมันมีข้อมูลหมดครับขอแต่มารวม รวมเป็นแบบนี้
บางคนก็ทำงาน
ครับ
มาตอนเช้าไปเขาก็เขาก็ไปทำงานปกติ
ครับครับ
ช่วงเย็นหรือช่วงที่นั่นนัดมาออกกำลังกายเขาก็มา
ครับ
มันจะมีหลากหลายรูปแบบบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าดูแล้วถ้าไม่บวชไปไม่ได้ก็ก็มาบวชแต่ว่ามันจะเข้าพรรษาเขาก็มาขออนุญาต
ครับ ครับ
ถ้าผม บวชต่อเนี่ย ลูกเมียแย่แน่
<laughs> แย่แน่ครับ
อ่าผมก็บอก
ครับ
ครับ
เลิกได้แน่นะห้ามยุ่งเกี่ยวครับผมไม่ยุ่งเกี่ยวอีก